สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง โอมูเล็ต Channel นะครับ วันนี้นะครับก็มา พบกับ พระผงขุนแผนนะครับ รุ่นศิราพรหมมหามงคลนะ พรมหามงคลนะขออภัยนะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ เป็น วัดเดิมที่หลวงปู่มหาศิลา จำวัดอยู่นะครับ นะแล้วก็เป็นรุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกนะครับ ก็ มาเชิญชมกันนะฮะเป็นรุ่นหนึ่งที่แนะนำนะฮะ ถือว่า สวยงามนะครับใครชอบ พระทรงขุนแผนนี่นะก็ เชิญชมได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะครับฝากติดตามฝาก Subscribe นิดนึงนะครับเป็นกำลังใจและ ขอความเมตตาด้วยนะฮะ <laughs> เหรียญแรกนะครับองค์แรกนะเขาจะมีรายชื่อบอกเนื้อชัดเจนนะครับเนื้อน้ำตาลจินดามณีหน้ากาก 2K นะฮะ สวยงามอีกแล้วนะครับ เนื้อผงจินดามณีนี่ก็น่าจะรู้อยู่นะหน้ากากเป็นหน้ากากโลหะ 2K นะครับ เนี่ยหลังยันชัดเจนเลขโค้ดก็มีชัดเจนนะฮะ เลขโค้ด13นะครับ กำลังเล็กกระทัดรัดนะฮะเดี๋ยววัดได้ดูเป็นแบบห้อยเบาๆสวยๆเลยอ่ะผมว่านะ ประมาณ2เซนนะฮะ2เซนสูง 3เซนครึ่งนะ ไม่ใหญ่ ผู้หญิงก็ห้อยได้เด็กก็ห้อยดีนะฮะผู้ใหญ่ก็ห้อยสวยนะครับ เนื้อสูกลิ่นหอมมาก ผงจินดามณีหอมมากนะครับ ไปเหรียญที่ต่อไปนะครับ เหรียญต่อไป รุ่นศิลาพรมหามงคลนะครับ อันนี้จะเป็นกล่องลุ้นนะจะมีรุ่นที่แบบแจกกรรมการก็มีนะ อันนี้เป็นเนื้อนะครับ องค์นี้เนื้อเหลืองครับเกสรหน้ากากชนวนทองระฆัง เกสรก็หอมมากเนื้อเกสร องค์นี้ก็หอมมากนะครับ เลขโค้ดต้นๆเลยนะ เลข4 5เลข25ครับ เลข25หลังยันสวยงามนี่หลัง ยันหลวงปู่ศิลา วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะ สวยนะครับ ใครสนใจก็เชิญติดต่อด้านล่างได้เลยนะแคปรูปมาชอบองค์ไหนก็ แคปมาแล้วก็บอกมานะครับ เหรียญต่อมานะครับองค์ต่อมา อันนี้เป็นเนื้อขาวนะครับ ผงอิทธิเจรวมเกจิอาจารย์หน้ากาก 2K อ๋อ ผงแบบว่ารวมเกจิ อาจารย์ นี่ก็หอมเหมือนกันนะฮะ เลขโค้ดอะไรเอ่ย เห็นไหม เลขโค้ด99เลขเบิ้ลครับ99ครับ <laughs> เลข99นะครับ องค์นี้เลข99ต้องขึ้นคอเองแล้วมั้งนะ <laughs> หน้ากาก 2K ด้วยนะผงอิทธิเจรวมเกจิอาจารย์นะฮะ อ่ะ เหรียญต่อมา โอ้ยเนื้อน่าจะใบลานนะเนี่ยสีดำ ใช่เลยครับ ใบลาน หน้ากากทองแดงผิวไฟโอ้โห เลขโค้ดอะไร9หรือ8ตัวเดียวเนี่ย ไม่ใช่ละ67เนื้อใบลาน หน้ากากทองแดงผิวไฟ สวยงาม สวยทุกเหรียญเลยสวยทุกองค์นะ รุ่นนี้ชอบมากเลย นะครับใครสนใจก็เชิญเลยนะ ต่อมาก็เนื้อดำใบลานหน้ากากชนวนทองระฆังนะฮะ ก็คล้ายๆกับองค์ใบลานตะกี้นะแต่นี้ดูแบบพระ เป็นสีทองระฆังนะ เลขโค้ดนะครับ นี่ดูกันไปเลยนะ29นะครับ พระสวย นะ ต่อมาอู้เนื้อแดง เนื้อแดงครับแดงสุริยันหน้ากากทองแดงผิวไฟ สวยสวย นะครับ ดูได้นะฮะ ซุ้ม เลขโค้ดตัวเดียวเลขโค้ดตัวเดียวด้วยนะฮะ เลขโค้ดตัวเดียวหรือเปล่าอ๋อ76ครับ ตะกี้67นะอันนี้76สวยนะเนื้อแดงนะ อ่ะเหรียญสุดท้ายนะครับโอ้เนื้อแดงเหมือนกันแต่หน้ากากอะไรเอ่ยหน้ากากปากกาแน่เลยอุ้ยหน้ากากเงินครับ เนื้อแดงสุริยันหน้ากากเงินแท้นะฮะ หน้ากากเงินแท้นะครับ ก็น่าจะเป็นรายการที่ 2.10 รายการต้นๆเลยฮะ เนี่ย มีรายการต้นเลยรายการบนๆนะ ก็เดี๋ยวดูก่อน เลขโค้ดอะไร เลขโค้ดอะไร82โอ้เลขสวยด้วยนะ รายการนี้ก็สวยนะครับ นี่ ใครสนใจนะครับก็ ติดต่อมาได้นะฮะใต้คลิปมีช่องทางการติดต่ออยู่นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะสำหรับการติดตามชมกันจนจบนะฮะ แล้วก็นะมีอะไรก็ทักทายกันมาได้นะครับ แคปรูปส่งมาครับชอบองค์ไหน บอกกันได้เลยนะฮะ ยินดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ